มินินฟินเฟอร์
โอ้ยอุ้ยนี่โอ้ยงูจงอางตัวใหญ่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โจรสลัดผีโจรสลัด แจ็คสเปโร่อุ้ยขยับได้ขยับได้ โอ้ยนี่ขยับได้ โอ้เป็นไรอะวันนี้มินินบอกว่าตอนนี้เป็นบ้าแล้วขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์
นี่เพื่อนๆเราอยู่ที่ บ้าน Phobia นะเป็นบ้านที่แบบทดสอบความกลัวนะว่าเรากลัวอะไรบ้างนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
นี่เรากำลังเข้าไปแล้วนะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อุ้ยเข้ามาอะไรแล้วอุ้ย น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยดูหน้าตาดิ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ เหมือนเป็นอยู่ในป่าเอาไปไหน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 ไหนบอกไม่น่ากลัวฮะ อุ้ย อุ้ยนี่เหมือนอยู่ในป่า
ไม่จำสเกลครับเพื่อนๆ
เป็นไงมินินเป็นไง นี่อะไรอ่ะตัวอะไรอยู่ในเนี้ย อุ้ยคิงคอง เห็นไหมไม่น่ากลัวแต่มันจะทำให้เราตกใจหรือเปล่า อุ้ยนี่มีช้างด้วยตรงนี้เป็นช้าง โอ้ย เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรมินินหัวเราะอะไร ไหนมีอะไรมีอะไร อ๋อเป็นงูงูโผล่มา โอ้ยอุ้ย นี่โอ้ยงูจงอางตัวใหญ่ โอ้ย
มินินฟินเฟอร์
โอ้มินินวิ่งจุ๊บไปแล้วไม่มีอะไรมันแค่ทดสอบจิตใจเราเฉยๆ อุ้ย ออกมาเจอใครเนี่ยเอาเพื่อนเพื่อน โอ้ย โอ้ยห้องนี้น่าตื่นเต้น
แล้วเนี่ยจะมาเข้าให้กรี๊ด
เนี่ยเดี๋ยวไม่เรียนเข้าห้องกินอีกรอบนะเดี๋ยวดูว่าขึ้นสีแดงหรือเปล่าเอาเสียงดังๆเลย โอ้ยนี่แดงเลยครับโอ้ยติดแดงเลยติดแดงเลยโอ้ย นี่ลองเข้าห้องตัวเล็กตัวเล็ก อ่ะมินินไปเร็วมินินไปเร็ว เรามุดมาเจอประตู3ประตูเรามาเปิดดูซิมีอะไร เฮ้ย โอ้ย นี่เป็นผีเป็นผี ประตูที่2อะ เฮ้ย โอ้ยเป็นผีอีกแล้ว แล้วประตูที่3อะ ไอ้นี่ทางนี้เองทางนี้เอง โอ้ยเป็นโจรสลัดผีโจรสลัด แจ็คสเปโร่อุ้ยขยับได้ขยับได้ โอ้ยนี่ขยับได้ นี่ผีกัปตันแจ็คสเปโร่ โอ้ย ในตรงนี้ก็มีอีกสองท่านสองท่านสองคนผี โอ้ย นี่ก็มีโอ้ยนี่เป็นผี โจรสลัด pirate โอ้โหนี่ห้องนี้เจ๋งห้องนี้เจ๋ง นี่ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแกลเลอรี่ผีหรือเปล่าเนี่ยโห
เราจะไปห้องน้ำแล้วไปออกแล้วครับ
มาเราจะถึงทางออกแล้วนะ นี่เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ ที่สิงคโปร์นะอุ้ยเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกลับบ้านทดสอบความกลัวนะมีนึงเข้ามาลองเล่นแล้วโหสนุกสนานมากนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเล่นได้นะครับ โอ้เป็นไรอ่ะวันนี้มินินบอกว่าไปตอนนี้เป็นบ้าแล้วขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ยผีหัวขาดโอ้ย
มินินฟินเฟอร์